ใช้ชีวิตนี้ให้มันโคตรเจ๋งหันหลังให้เรื่องที่มันโคตรเซ็งร้อยเรียงเรื่องราวให้มันเป็นเพลง Yeah. โลกใบนี้นั้นกว้างใหญ่ไพศาลฉันยังต้องการจะออกไปค้นให้ได้เรียนรู้ในความเป็นคน
อยู่ ตอนนี้ผมอยู่ที่หุบห้างครับ อยู่ที่อำเภอสวนผึ้งตำบลสวนผึ้งครับ จังหวัดราชบุรีครับผมจะเดินทางไปยังหุบห้างใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงเศษๆครับ ไปกลับรวมแล้วก็ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงฮะ ผมจะไปดูต้นไม้ชนิดหนึ่งครับ ที่เชื่อกันว่าเอามาทำเป็นเครื่องราง ชื่อว่าต้นพญาท้าวเอวฮะ
ในหุงข้างจะมีพวก พญาเท้าเอวแล้ว กล้วยไม้ดินแล้วก็ไอ้ต้นผึ้ง
ต้นผึ้ง
ครับเพราะเราไปดูร่องรอยของการตีผึ้งเมื่อแรงแรงที่ผ่านมาเนี่ย จะมีภาพร่องรอยให้เห็นชัดเจนเลย
ต้นอะไรนะพี่
กระทือกระเจียวครับ
กระทือกระเจียว
ครับ
สกิลป่ะ
หน่ออ่อนทานได้ดอกอ่อนทานได้
อืม
ไปที่
ทางด้านสมุนไพรก็คือเป็นยาขับลมชนิดหนึ่ง
ครับ นี่ต้นอะไรพี่
ใหญ่ๆ
อันนี้เป็นดอกดิน ใช้ย้อมผ้าได้อะฮะ เป็นกล้วยไม้หรือว่าเป็นอะไรครับ
จะจะเรียกว่าไม้ดินก็ได้นะเพราะมันอยู่กับดินเป็นที่นี่มันหน้าหนึ่งปีนึงขึ้นครั้งเดียว
ที่หยิบกำลังฉีดเลย
มีรางจืดนะฮะ
ครับ
แก้พิษทุกอย่างแมลงสัตว์กัดต่อย ต้นอะไรนะ
คาลิง
ขาลิง
ครับคาลิงแก้วเบาหวาน นี่จะเก็บให้
ไปไหนพี่
เอาเก็บ ส้มไปต้ม
ต้นออก
ส้มออก
ส้มออบ
ค่ะ
อ๋อ
มันเป็นไม้เถาชนิดหนึ่งที่มันเปรี้ยวอร่อย
อืม
รสชาติ
เดี๋ยวระหว่าง ที่เราเดินทางไป เราก็เก็บเสบียงไปทำอาหารด้วยเหรอพี่
ใช่ครับ
ระหว่างทางก็เจอเถาวัลย์ชนิดหนึ่งครับที่เอาไปประกอบ เป็นอาหารได้เรียกว่าส้มออบใช่ไหมฮะ
ส้มออก
ส้มออบ
เราจะหันเดินไป
มีรสชาติเปรี้ยวครับ
มันจะเปรี้ยวกลมกล่อมอร่อย
ป่านี่เป็นครัวของชาวบ้านจริงนะฮะ
ค่ะของทาน
อ๋อถ้าเป็นสีชมพู
ค่ะอันนี้
ใบลักษณะเดียวกันแหละฮะ
เหมือนเหมือนกันเรียกเลยข้างหน้ามองข้างหน้านี่จะเหมือนกันแต่ว่าด้านหลังเขาจะเป็นสีชมพูนั่นน่ะกินไม่ได้
อ๋อ กินแล้วมีพิษ
มีพิษคัน
คัน อ๋ออันนี้ก็ต้องดูดีๆต้องมีความรู้ด้วยใช่ไหม
ใช่มันต้องมีความรู้
นอกจากจะกินอย่างเดียว
ถ้าเราไม่แน่ใจอาจจะกัดดูสักนิดนึงว่าอ๋อถ้ามันเปรี้ยวคือโอเคถ้าไม่เปรี้ยวก็กระบ้วนน้ำลายทิ้งไปก็ก็ไม่ต้องกิน
อืม
พิษจะไม่เข้าของเรานิดเดียว
ไม่ใช่ว่าเห็นใบไม้แล้วจะเด็ดมากินได้อย่างเดียวต้องมีความรู้ด้วย
ใช่ต้องมีความรู้ด้วย
พี่วอนเดินป่ามากี่ปีแล้วฮะ
โอ้ยี่สิบกว่าแล้ว
ยี่สิบกว่าปีพี่วอนถ้าให้ไปอยู่ เมืองสักเดือนหนึ่งนี่ไหวไหม
ห้าวันก็ไม่ไหว
ห้าวันก็ไม่ไหวอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ชอบมันเป็น มัน มันจะมีความสะดวกสบายก็จริงแต่เราก็ไม่ชอบอยู่ดีคืออากาศอย่าง
อากาศอุดอู้นะ
ครับ
ผมว่าป่าเนี่ยดีที่สุดละ
ระหว่างไปในตัวเมือง กับอยู่ป่าเดินป่าเนี่ย ผมเรียกทางนี้อยู่ป่า คือเดินป่า
เลือกชีวิตที่จะอยู่ป่าดีกว่าอยู่เมือง
ครับ
ทำไมครับทำไมพี่ถึงคิดแบบแบบนี้
เพราะในเมืองมันอากาศมันร้อนเกินอบอ้าวเกิน และอีกอย่าง อากาศที่เราหายใจไปมันมันไม่ไม่สมบูรณ์
มีแต่มลพิษ
ไม่สมบูรณ์แบบในป่าในป่าเป็นอากาศที่ว่าน่าจะบริสุทธิ์ ในความรู้สึกจะเป็นอย่างนั้น
อืม ครับ ยังมีสัตว์อะไรอยู่บ้างพี่ในป่านี้
กวางหมี <coughs> เก้ง
กวางมีเก้ง
ลากดงเม่น
เดี๋ยวนะที่นี่มีนกเงือกด้วยฮะ
มีโอ้เยอะครับ
เยอะเลยเหรอ
ถ้าเราจะดูจริงๆอะเวลาเราต้องมาหาดูต้นไทรที่ลูกมันสุกนกเงือกเข้ากิน
ไอ้ป่าที่มีนกเงือกนี่มันเป็นดัชนีชี้วัดอะไรกับป่าผืนนี้ได้บ้าง
ถือว่าป่าที่นกนกนกเงือกอาศัยอยู่เก้งกวางอาศัยอยู่เป็นป่าที่สมบูรณ์มันมีอาหารให้พวกเขากิน เขาต้องไปไปมาหากินอาหาร ลูกไม้มั่งยอดไม้มั่งหัวเผือกหัวมันในในในป่านี้มันเป็นสมุนไพรของเขาเป็นอาหารของเขา
เขามีพวก มนุษย์ ทั้งหลายเข้าไปทำร้ายสัตว์ป่าพวกนี้บ้างไหม
ก็มีนะ
มีครับมี
ก็มี
พวก ล่าสัตว์ป่าพวกดักแล้ว
เจอต้นอะไรพี่
ก็มีดินครับ
กล้วยไม้ดินเหรอ
เดี๋ยวดูท้องใบเป็นสีม่วง
อืม นี่คือกล้วยไม้ดินแต่ไม่มีดอกนะมีแต่ใบ
มีมีครับ
ฮะ
ดอกจอกหน้าแล้งจะเป็นมีนาเมษา
อืม
ถ้าใบนี้หดหมดแล้วก็จะแทงช่อดอกขึ้นมา
แดงๆต้นอะไรพี่
พนม
ฮะฮะ
พระนมสวรรค์
พระนมสวรรค์
นมสวรรค์
นมสวรรค์
พนมพนม
อันนี้เห็ดอะไรครับพี่
เห็ดโคนค่ะ
เห็ดโคนเหรอ
ค่ะร้อยค่ะ
อ๋อที่โลหลายๆร้อยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ทำเอาไปทำอะไรกินได้ฮะ
ก็ผัดได้ยำได้แล้วก็ต้มยำจะอร่อยกว่าเห็ดทั้งหมดบรรดาเห็ดนะคะ
อืม
เห็ดป่าเห็ด
ตอนนี้เราได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ข้างหน้าไกลๆแล้วครับผมเดี๋ยวเดินไปอีกสักพักคิดว่าคงจะเจอแหล่งน้ำพี่วอนต้นที่พี่เหยียบอยู่นี่เป็นต้นอะไร
ต้นคะนาครับ คะนานี่ส่วนมาก คนพม่านี่จะชอบใช้เอาไปตัดเป็นท่อนๆแล้วไปถูที่ก้อนหินคือไปฝน เรา ตัวที่เรากวนออกเป็นแป้งทาหน้าแก้สิวฝ้า
อ๋อที่เราเห็น ชาวพม่าที่ทาแป้งหน้าขาวๆนี่คือมาจากต้นคะนาเนี่ยเหรอโหนี่
ตัวนี้ครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว อันนี้คือร่องรอยการฟันนะครับ นี่ควันฟันมาเรื่อยๆจนจนก่อนก่อนก่อนมานี่ใช้เวลายี่สิบกว่าปีแล้วนะเนี่ย นี่นี่นี่เพิ่งรอยใหม่ๆเลยครับเพิ่งฟันไป อันนี้นี่ก็เป็นรอยที่เก่าแล้วฮะ ให้ดูไปเรื่อยๆนี่ก็เป็น ก็มีร่องรอยการฟันเอาไปใช้ประโยชน์
ทาหน้า ทาหน้าหน้าเนียนหน้าขาว
พี่วานี่ต้นอะไรใหญ่จังเลย
ยางครับ
ฮะ
ยางครับ
ต้นยาง
กัน
โหนี่ใหญ่มากเลยครับเนี่ย
ยืนเป็นหินทั้งก้อนเลย
โอ้โห ขึ้นบนหินเลย โหไม่คิดเลยนะครับป่า ที่สวนผึ้งนี่จะมีต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ได้ขนาดนี้นะ
เรียกว่าได้
อืม
ถ้าเรารักป่าป่าก็รักเราถ้าเราไม่รักป่าทำลายป่าป่าก็ทำร้ายเราหมดเลย
อืมเป็นสัจธรรมเนาะ
จะทำ
ถ้าเรารักป่าป่าก็รักเรา
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่รักป่าป่าก็ทำลายเรา
ดูเฟิร์นเฟิร์น
มะม่วงป่า
ต้นอะไรนะ
มะม่วงมะม่วงป่าค่ะ
มะม่วงป่า
อืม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 
ที่คุณเห็นอยู่นี่คือแหล่งน้ำ ห้วยผาปกนะครับเป็นแหล่งต้นน้ำเป็นผืนป่าแห่งภาคตะวันตกและก็เป็นแหล่งน้ำที่ชาวบ้านเอาไปใช้อยู่ใช้กินใช้อาบ และรวมถึงกระทั่งรีสอร์ทที่เอาไปใช้ประโยชน์ด้วยนะครับ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่จริงๆฮะถ้าเรามีฝายแมว เยอะๆในผืนป่าแห่งนี้ก็คงจะดีครับจะได้เป็นแหล่งที่กักเก็บน้ำเพื่อให้ชาวบ้านครับ ใช้อยู่ใช้กินแล้วก็ใช้ไปตลอดทั้งปีเลยอยู่ที่ว่าเราจะจัดการน้ำกันยังไงครับ
ใช้ชีวิตนี้ให้มันโคตรเจ๋งหันหลังให้เรื่องที่มันโคตรเซ็งร้อยเรียงเรื่องราวให้มันเป็นเพลง Yeah. โลกใบนี้นั้นกว้างใหญ่ไพศาลฉันยังต้องการ